ลูกจ้างตำแหน่งผู้จัดการสาขาได้นำน้ำดื่มที่เป็นสวัสดิการของบริษัทไปขายต่อเพื่อนำมาซื้อเครื่องถ่ายเอกสารตัวใหม่ให้กับบริษัท เนื่องจากตัวเก่าไม่สามารถใช้งานได้ เมื่อนายจ้างได้ทราบเรื่อง จึงได้เลิกจ้างลูกจ้างทันที การกระทำของลูกจ้างสมควรที่จะถูกเลิกจ้างหรือไม่ คดีนี้มีคำตอบ คดีนี้เกิดขึ้นเมื่อลูกจ้างดำรงตำแหน่งผู้จัดการสาขา ได้รับแจ้งว่าสาขาที่ตนดูแล เครื่องถ่ายเอกสารเสีย และไม่มีหมึกปริ้นในการใช้งาน จึงได้แจ้งเบิกขอเครื่องทำเอกสารใหม่พร้อมทั้งหมึกปริ้นแต่ก็ไม่ได้รับการตอบสนองจากนายจ้างแต่อย่างใด ลูกจ้างจึงตัดสินใจนำน้ำดื่มที่เป็นสวัสดิการของบริษัท ไปจำหน่ายเพื่อนำเงินมาซื้อเครื่องถ่ายเอกสารและหมึกปริ้นใหม่ ต่อมานายจ้างได้ทราบเรื่องว่าลูกจ้างนำน้ำดื่มที่เป็นสวัสดิการของบริษัท ไปจำหน่ายโดยไม่ได้รับอนุญาตจากนายจ้าง ถือเป็นการทุจริตต่อหน้าที่ ฝ่าฝืนข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงาน นายจ้างจึงเลิกจ้างลูกจ้าง ลูกจ้างไม่ยอมและร้องต่อศาลว่านายจ้างเลิกจ้างไม่เป็นธรรม คดีขึ้นสู่ศาล ศาลพิจารณาแล้วเห็นว่าการกระทำของลูกจ้างยังไม่ถือเป็นการทุจริตต่อหน้าที่
คดีนี้ศาลท่านเห็นว่าลูกจ้างตำแหน่งผู้จัดการสาขาได้นำน้ำดื่มสวัสดิการไปจำหน่าย ก็เพื่อนำเงินไปซื้อเครื่องถ่ายเอกสาร และหมึกมาใช้ในการทำงานของพนักงานสาขา อันเป็นประโยชน์แก่นายจ้าง ไม่ได้นำไปใช้ส่วนตัว เมื่อได้เงินเพียงพอแล้วก็ไม่ได้นำน้ำดื่มไปจำหน่ายอีก ฉะนั้นการกระทำของลูกจ้างดังกล่าวแม้จะฝ่าฝืนข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงาน แต่ทำไปเพื่อส่วนรวมให้พนักงานได้รับความสะดวก มีเครื่องถ่ายเอกสารใช้ในการทำงาน อันจะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของพนักงานในสาขา ทั้งน้ำดื่มเหล่านี้นายจ้างได้จัดให้เป็นสวัสดิการของพนักงานและลูกค้า ซึ่งย่อมหมดไปจากการใช้ดื่มอยู่แล้ว จึงไม่เป็นเหตุให้ทรัพย์สินของนายจ้างเสียหาย ยังฟังไม่ได้ว่าลูกจ้างทุจริตต่อหน้าที่ หรือกระทำผิดอาญาโดยเจตนาแก่นายจ้าง จึงเป็นการฝ่าฝืนข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงาน ในกรณีที่ไม่ร้ายแรง เมื่อนายจ้างเลิกจ้างจึงต้องจ่ายค่าชดเชย
การบริหารงานในฐานะผู้จัดการของลูกจ้าง ถือเป็นการปฏิบัติที่ถูกต้อง ในการอำนวยความสะดวกให้กับพนักงานของนายจ้าง ให้สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถือเป็นการส่งเสริมงานของนายจ้างให้สามารถสำเร็จลุล่วงตามเป้าหมาย ติดตามรายการเรื่องจริงผ่านคดี ตอนต่อไปได้ทางช่อง YouTube กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กสร Channel เปิดดูเมื่อไหร่ก็มีเรื่องใหม่ให้ชม สวัสดีค่ะ
กสรคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน